ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วทุกคน มันแบบว่ามาคนแรกอะ ยังไม่มีใครเลย ร้านเขาก็จะเปิดบ่ายสี่ น้ำจิ้มแซ่บแบบ แล้วก็สั่งปูปลาร้า ดูผักซะก่อน อืมน่ากินมาก ดูอุปกรณ์ในเกาในเกา ดูอุปกรณ์ในการกิน เกาหลีมากเกาหลีเกาหลี นี่
อุ้ย
อุ้ย
ลงน้ำ
ต้องยืนกันเลยทีเดียว แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอุ้ยคราวนี้มันมีชีสด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยเออ
ชีสโด
มันก็ต้องอร่อยเหมือนคนปิ้งอะดิ
มันก็ต้องอร่อยเหมือนคนปิ้งเหรอ จะบอกว่าตับที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
เราแบบเอาลวกพอนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวรอก่อน
มันนุ่มแบบฟินเลย
ใช่
ดูปลาหมึกเขาปลาหมึกเขาตัวใหญ่มาก เอาไปปิ้งแล้วกัน ตับตับ
มันนุ่ม
ตับเขานุ่มมาก นุ่มแบบเหมือนไม่เคยกินที่อื่นเลย
เด้งสู้ลิ้น
เจงซูลินเนี่ย
มันฉ่ำ
ปลาหมึก คือปลาหมึกเขาสดมาก ต้องกินกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อุ้ย อืม อร่อย